แดดร้อนพี่น้องเอ้ย ลมวีวีคือส่งฝนสิมาเนี่ยล่ะวะ เบิ่งฟ้าเด้อเดี๋ยวสิถ่ายฟ้าให้เบิ่งเด้อมันเป็นตา แดดร้อนแดดฝนมาจั่งใดกะด้อพู้นน่ะ ไปไสก็บ่ได้ ทรงคือแล้วฝน ต้นไม้ลมวีวีแล้ว โอ้ยจะแม่นซิ่งเนาะพ่อกับลูกเนาะกูย้านมันถิ้มแข้วอยู่ ลมมาแล้วพี่น้องลมมาแล้ว คันมายามใด ก็ลมมาโลดที่ฝนก็ได้ ลม พังบ้านพังเรือนเขาเจ้า มันสิมาก็มาแต่ฝนเถอะ แต่อย่าสู่อั่น โอ้ยจักเอกสารอิหยังดอกแดด ไปเพิ่นก่อน แดดโพดแดดคัก บาดนี้ได้ส้มลงวีวีมาบัดนี้เอ้า อันนี้สิ สิฝนตก คันตกก็ตกดีดีก็ตกมาโลด พู้นน่ะแดดอะ มาแล้วก็สิมาพังหลังคาคนนี่โอ้ยบ่ต้องมาร้อนอยู่จั่งซี้ดีแล้ว บ่มีผู้ใดอยากได้ดอกฝนน่ะคันสิลมมาพร้อม ฟ้าก็โอ้ยบ่เหลือโตนคนแหม มันสิตกก็ตกมาจั่งซี้ก็ไคแหน่ ก็สิลมวือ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 มาพู้นน่ะ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มละเริ่มละ พู้น เอาเริ่มละ อืม อืม ก่อนละฝนยังบ่มี แต่เต็มฟ้าอยู่พู้น ท้องฟ้าแปนจังปัง ข้างพุ่นก็พอข้างพุ่น ก็ย้านตัวลมไผสิบ่ย้านลม ย้านลมย้านมันมาเอาหลังคาออกไปเบิด มันสิมาก็มาแต่ฝน มาก็อย่าให้มันท่วมมันจะบ่ได้กินข้าว หักซะว่าต้นนี้หักลงมานี้ ลมวือวือมาแล้วพี่น้องลมวือวือมาแล้ว โอ้ยคิดฮอดป่าเห็ดเด้อยากไปเก็บเห็ดเนาะเห็ดคือจะหลายเนาะ เบิ่งเขาเจ้าเก็บเห็ดอยู่ใน YouTube ก็โพดก็โพ อยากไปพ้อป่าเห็ดเด้ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็ได้ โอ้เสาไฟเสานี้เป็นตาย้านแท้พุ่นน่ะ มาตั้งไว้แต่โดนแล้วเสาไฟใหญ่เสาไฟนี่ล้มลงมานี่หมุนเบิดแล้วนี่ เสาในซอยมันก็น่าจะใหญ่ปานนี้นะ อ๋อ อ๋อเขาเจ้าย้ายออกจาก เออเฮ้ย พุ่นน่ะฟ้าแป้นจังปางอยู่ ฟ้าแป้นจังปางอยู่พี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันทุกคนทุกคนทุกคนเด้อค่ะเด้อ โอ้ยฝนมาแล้วคลิปนี้เอาไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะแค่นี้ก็เนาะสวัสดีค่ะฝนมาแล้ว